บอกไปใครเขาจะเชื่อว่าร้านอีสานข้างทางมีฟัวกราในราคาไม่ถึงหนึ่งใบแดง
ร้านนี้ชื่อจรุงรสแซ่บนะ ร้านอีสานติดริมทาง บี ที เอส สะพานควายความครีเอทีฟและรสมือคือไม่ริมทางเลย
แต่
บอกก่อนว่ามาที่นี่ต้องสั่งฟัวกรา เก้าสิบเก้า บาท มีโปรถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะแรกสิ่งที่เราตกใจที่สุดคือข้าวขยำจรุงรส
จาน
อันนี้คือข้าวยำที่ปรุงรสมาแล้ว โปะด้วยปลาหมึกกุ้งมันกุ้งแล้วก็ปูแบบจุกๆ คำเดียวคือรสแบบแน่นมาก ต่อด้วยคอหมูคลุกฝุ่น หอมข้าวคั่วแบบกรึบๆ เคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้ สายตำต้องโดนอันนี้ ตำส้มโอกุ้งแห้งกะปิ นัวกะปิหอมๆ ตัดกับส้มโอสดฉ่ำ คือดีแบบสดชื่นเวอร์ และนี่คือเมนูโปรดของเราสละกุ้งแพกุ้งแพทอดมากรอบมากสละเปรี้ยวหวานแบบลงตัวสุดๆ
ยำ กุ้ง ยำ
ไส้กรอกลาบ หน้าตาเหมือนไส้กรอกอีสานทั่วไป แต่กัดเข้าไปแล้วคือรสลาบแบบเต็มๆ
กินเคียง
กับหัวไชเท้าดองคืออร่อยใครเป็นสายแป้งแนะนำเส้นหมี่ผัดหวานโรยกากหมูกินคู่กับไข่กวน
ส่วน
คือ combo ที่แบบดีจนคาดไม่ถึง สรุปร้านนี้เมนูครีเอทีฟเพียบ มีอีกหลายจานที่เราไม่ได้ลอง แต่ที่จัดวันนี้คือดีทุกจาน
เดินจาก บี ที เอส สะพานควายทางออกสี่ไม่ไกลเลย
ว่าแล้วต้องแซ่บ